คำตอบของพ่อรวย คำตอบของพ่อรวย ขอเล่าย้อนกลับไปในช่วงเวลาเมื่อ 40 ปีก่อนอีกครั้ง ในที่สุดตอนนั้นผมก็สามารถรวบรวมความกล้าจนสามารถถามออกไปได้ว่า พ่อซื้อที่ดินติดชายหาดขนาด 10 เอเคอร์ที่แพงขนาดนี้ได้อย่างไรครับ เพราะขนาดพ่อของผมยังซื้อมันไม่ไหวเลย ขนาดพ่อของผมยังซื้อมันไม่ไหวเลย คำตอบที่พ่อรวยตอบกลับมาในครั้งนั้น ได้ประทับฝังแน่นอยู่ในความทรงจำของผมไว้ อย่างไม่รู้ลืม ได้ประทับฝังแน่นอยู่ในหัวสมองผมอย่างไม่รู้ลืม โดยก่อนจะตอบนั้น ท่านได้ยื่นแขนมาโอบตัวผมไว้แล้วพาทุกคนเดินเลี้ยวเข้าไปยืนชิดริมฝั่งทะเล จากนั้นท่านก็เริ่มอธิบายถึงเรื่องของพื้นฐานทางการเงินและการลงทุนในแบบของท่านดังนี้ พ่อไม่ได้เป็นคนซื้อที่ดิน ผืนนี้หรอก แต่ธุรกิจของพ่อต่างหากที่เป็นผู้ซื้อ พวกเรานั้นใช้เวลาเป็นชั่วโมงไปกับการเดิน เล่นในวันนั้น โดยที่เราทั้งสองคนได้เดินขนาบ ข้างตัวพ่อรวยไว้คนละข้าง และด้วยการเดินเล่นในครั้งนี้นี่แหละที่ถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการศึกษาเรื่องการลงทุนของผมเอง ครั้งหนึ่งผมมีโอกาสได้ไปเปิดคอร์สการลงทุนที่ใช้เวลา 3 วัน ซึ่งจัดขึ้นที่ซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย โดย ในวันแรกนั้นผมบรรยายเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆของการทำธุรกิจ ซึ่งได้สร้างความหงุดหงิดให้แก่ผู้เข้าเรียนบางคนจนในที่สุดก็มีคนยกมือขึ้นแล้วพูดว่าผมมาเรียนเรื่องการลงทุนนะครับ ทำไมคุณถึงเอาแต่พูดเรื่องของธุรกิจให้เราฟังอยู่ตลอดเลย คำตอบของผมก็คือมีเหตุผล2ประการครับ ข้อแรกไม่ว่าเราจะลงทุนในอะไรก็ตามทุกๆสิ่งเหล่านั้นล้วนแล้วแต่เป็นธุรกิจด้วยกันทั้งนั้น เพราะสิ่งที่คุณจะลงทุนนั้นไม่ว่าเป็นอะไรก็ตามจะเป็นหุ้นอสังหาริมทรัพย์หรือตราสารหนี้ก็เท่ากับว่าคุณกำลังลงทุนในธุรกิจอยู่ ดังนั้นก่อนที่คุณจะเป็นนักลงทุนที่ดีได้ คุณต้องมีความรู้ในเชิงธุรกิจเป็นอย่างดีเสียก่อน ส่วนเหตุผลข้อ 2 วิธีลงทุนที่ดีที่สุดนั้นคือการให้ธุรกิจของคุณทำการลงทุนแทนตัวคุณเอง ส่วนวิธีที่แย่ที่สุดนั้นคือการใช้ตัวของเราเข้าไปเป็นผู้ลงทุน คนเป็น นักลงทุนทั่วไปนั้นมีความรู้ในเรื่องธุรกิจอยู่น้อยมาก ทำให้พวกเขา มักจะลงทุนด้วยตัวเองเป็นส่วนใหญ่ดังเหตุผลสองข้อที่ผมได้พูด มานี้จึงเป็นที่มาของการที่ผมใช้เวลาไปมากมายกับการพูดเรื่องธุรกิจในคอร์สการลงทุนอย่างคอร์สนี้ ด้วยเหตุผลเดียวกันนี้ผมจึงใช้เนื้อหาบางส่วนที่เกี่ยวกับการลงทุนในหนังสือเล่มนี้ไปอธิบายถึงขั้นตอนการสร้างและการวิเคราะห์ตัวธุรกิจจากนั้น ผมก็จะเขียนขึ้น ถึงการลงทุนผ่านธุรกิจซึ่งเป็นกระบวนการที่พ่อรวยได้เคยสอนผมมาเมื่อ 40 ปีก่อน แล้วดังท่านได้สอนเอาไว้ว่าพ่อไม่ได้เป็นคนซื้อที่ดินผืนนี้หรอกแต่ธุรกิจของพ่อต่างหากที่เป็นผู้ซื้อ ถ้านำคำพูดของท่านมาตีความในอีกมุมหนึ่งจะ ได้ว่า พ่อนั้นลงทุนในฐานะเจ้าของธุรกิจในขณะที่คนส่วนใหญ่นั้นกลับลงทุนด้วยตัวของเขาเอง ดังนั้นเขาจะไม่มีทางเข้าถึงความร่ำรวยได้เลย ผมจะอธิบายให้คุณเห็นภาพว่าสาเหตุที่หุ้นของธุรกิจต่างๆ 90% นั้น ทำไมกลับตกอยู่ในมือของคนเพียงแค่ 10% เท่านั้น เนื่องมาจากการที่พวกเขาล้วนแล้วแต่เป็นเจ้าของธุรกิจ และได้ทำการลงทุนผ่านธุรกิจของพวกเขา ซึ่งก็เป็นสิ่งที่คุณสามารถนำไปปฏิบัติตามได้เช่นเดียวกัน ในหนังสือเล่มนี้เราเรียก นักลงทุนกลุ่มนี้ว่านักลงทุน 90-10 นักลงทุน 90-10 หลังจากที่ผมได้ตอบคำถามกลับไปในคอร์สทำให้แต่ละคนที่เคยตั้งแง่และสงสัยก็เริ่มมีความเข้าใจแล้วว่า ทำไมผมถึงต้องใช้เวลาไปกับการคุยเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจมากมายนัก หลังจากนั้นเมื่อเวลาได้ดำเนินไปก็ยิ่งทำให้ผู้เข้าร่วมแต่ละคนเริ่มตระหนักรู้แล้วว่านักลงทุนที่ร่ำรวยในที่สุดในโลกนั้นไม่ได้เกิดมาจากการเป็นฝ่ายซื้อ การลงทุนแต่พวกเขา เหล่านักลงทุน 90-10 นั้นกลับเป็นฝ่ายสร้างการลงทุนของพวกเขาขึ้นมาเอง และนี่คือเหตุผลที่ทำไมโลกของเราถึงได้มีมหาเศรษฐีพันล้านที่มีอายุเพียงแค่ 20 กว่าๆเกิดขึ้นมานั้นเป็นเพราะพวกเขาได้สร้างการลงทุนผ่านสิ่งที่เรียกว่าธุรกิจ อันเป็นสิ่งที่มีคนเป็นล้านต้องการครอบครองนั่นเอง ผมนั้นมักจะได้ยินคนพูดว่าผมมีไอเดียของสินค้าตัวใหม่ที่ผมเชื่อว่าจะทำเงินล้านได้แน่นอน ซึ่งน่าเสียดายเหลือเกินว่าไอเดียเหล่านั้นส่วนใหญ่แล้วไม่เคยถูกนำมาสร้างเป็นธุรกิจได้เลยดังนั้นในอีกครึ่งหลังของหนังสือเล่มนี้จึงเน้นไปที่เรื่องราวของคน 10% ที่สามารถนำไอเดียของพวกเขามาแปลงเป็นธุรกิจมูลค่ามหาศาลเพื่อเปิดให้นักลงทุนคนอื่นๆเข้ามาลงทุนได้ เรื่องราวในส่วนนี้ได้นำมาจากคำสอนของพ่อรวยที่ท่านได้อุทิศเวลาอย่างมากมายเพื่อสอนให้ผมได้รู้จักกับกระบวนการสร้างและวิเคราะห์ธุรกิจที่เราจะลงทุนให้เป็น ดังนั้นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่คิดว่ามีไอเดียที่จะสร้างความร่ำรวยได้ หรืออาจจะช่วยให้คุณเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในสโมสรของนักลงทุน 90-10 ได้ ครึ่งหลังของหนังสือเล่มนี้จะมีประโยชน์กับคุณอย่างมาก